พร้อมหรือยัง
พร้อมพระเจ้าค่ะ
สั่งเคลื่อนพลได้
พระเจ้าค่ะ
ศรีธรรมรัตน์
พระเจ้าค่ะ
ไหนเจ้าลองบอกข้าสิว่า เจ้าคิดยังไงกับข้าศึกครั้งนี้
ศึกครั้งก่อน เราเป็นฝ่ายรุกไล่พวกละแวก ก็เขารุกราน แต่ศึกเมืองคังครั้งเนี้ย เราเป็นฝ่ายรุกรานเขาเสียเอง ฉะนั้นไทยใหญ่จะต้องสู้สุดชีวิตแน่พระเจ้าค่ะ
นั่นแหละที่ข้าหนักใจ
สั่งพวกเราโจมตีได้เลย
ทำไมสงสัยนะ ทำไมเมืองคังถึงกล้าแข็งเมือง เพราะมันถือเมืองของมันตั้งอยู่บนเขาสูง ชัยภูมิดีนี่เอง
แต่ถึงยังไงเราก็จะต้องเอาชนะให้ได้ กลับไปประชุมวางแผนกันที่ค่ายก่อน และให้ใครไปตามเจ้านเรศวรมาพบข้าด้วย
ไงเจ้าพี่ ได้ข่าวว่าพวกไทยใหญ่ต้อนรับเจ้าพี่ได้หนักไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ข้าไม่พลั่นนะ เจ้าปู่บุเรงนองเคยตีเมืองคังได้ แล้วทำไมข้าถึงจะตีไม่ได้
แล้วเจ้าพี่จะทำยังไงต่อไป
เราได้ประชุมกันแล้ว ตกลงที่จะผลัดกันขึ้นโจมตีทีละกองทัพ หงสาก่อน แล้วก็ตองอู แล้วถึงจะอยุธยาสลับกันไป
เรียกว่าเรียงกันตามระดับอาวุโส ถ้าใครตีเมืองคังได้ก็ถือว่าชนะการแข่งขัน เจ้าเห็นเป็นไง
ก็ประชุมกันเสร็จแล้วนี่ ข้าจะมีเสียงอะไรอีกล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามนี้ จะไปได้ละ
มันเล่นตกลงกันเองเนี่ย มันทำเหมือนกับพวกเราไม่มีความหมายเลย
ดูสายตาที่พวกมันมองเราสิพะยะค่ะ ยังกับพวกเราเป็นทหารชั้นเลว
นั่นแหละ ที่พวกเจ้าต้องพิสูจน์ พิสูจน์ให้มันเห็นว่า ทหารไทยของเรา ชั้นเลวอย่างที่พวกมันคิดหรือเปล่า
การบุกครั้งนี้ เราจะต้องไม่แพ้ยับเยินเหมือนพวกหงสาเมื่อวาน เราต้องตีเมืองคัง เอาชัยมาสู่พวกเราตองอูให้ได้ เราจะฆ่าพวกไทยใหญ่ให้หมด แล้วชัยชนะครั้งนี้ จะทำให้พวกเราได้เกียรติยศปรากฏ ไม่เพียงแต่เหนือไทยใหญ่เท่านั้น แต่จะเหนือหงสาวดีและอยุธยาด้วย ถ้าพวกมันมีมากกว่าหินบนภูเขานี้คงพอมีหวังชนะหรอกพระเจ้าค่ะ
ไปเถอะศรีธรรมรัตน์ ข้าไม่อยากอยู่ดูความพ่ายแพ้ของพวกมัน
เราเรา
พวกตองอูคงจะหลอกไม่ผิดอะไรกับพวกหงสาเมื่อวานนะ
เมืองคลังมีดีอย่างนี้นี่เอง ถึงได้กล้าแข็งข้อต่อพระเจ้านันทบุรี
มีแค่นี้ยังดีไม่พอนะศรีธรรมรัตน์ ถึงยังไง เราต้องชนะมัน
ข้าพเจ้ายังไม่เห็นทาง ว่าเราจะตีเมืองคลังได้ด้วยวิธีใด
ธรรมดา ภูเขาย่อมมีทางขึ้นมากกว่าหนึ่งทางเสมอ โดยเฉพาะ ภูเขาที่มีเมืองสร้างอยู่ข้างบน
ดูตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นอีกทาง ถึงจะรกไปหน่อย แต่พวกเราคงขึ้นได้พระเจ้าค่ะ
ดีนะ พวกนี้ แบ่งคนออกไปส่งเสียงล่อพวกมันทางฟากโน้น ข้าจะยกกำลังเข้าโจมตีทางด้านนี้ อย่าให้พวกมันรู้ตัว
ด้วยวิธีนี้ เราต้องชนะมันแน่พระเจ้าค่ะ
ข้าไม่ต้องการชัยชนะเหนือเมืองคัง ข้าต้องการชัยชนะเหนือคนสองคนเท่านั้น
พระทรงหมายถึงพระมหาปราชา กับพระสังฆทัต สองคนนั้นแพ้เราตั้งแต่วันนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
มันเงียบไปแล้วท่านเจ้า
พวกมันคงจะตายหมด หรือไม่ก็คงจะไม่กล้าบุกขึ้นมาอีกแล้วแหละท่านเจ้า
ดีมากเวียงเรือ เสือใต้ เราอย่าเพิ่งไว้วางใจ พวกหงสาที่ยกมาในครั้งนี้ ข้าคิดว่ามีจำนวนไม่น้อย ไอ้พวกที่เหลือมันอาจจะกลับมาบุกเราอีกก็ได้
วางพระทัยเถิดท่านเจ้า พลของข้าพร้อมที่จะคัดหินใส่พวกมัน ไม่ว่ามันจะบุกขึ้นมากี่เที่ยวก็ตาม
ถ้าพวกหงสานะมันทำอะไรเราไม่ได้ เมืองคลังนี่แหละจะเป็นแบบอย่างให้ไทยใหญ่อื่นแข็งข้อบาง เราคงจะรวมพวกไทยใหญ่ให้เป็นปึกแผ่นได้ในไม่ช้า
มีผู้นำอย่างท่านเจ้า ข้าขอสู้เพื่อไทยใหญ่ จนสุดชีวิต
ข้าก็เหมือนกัน ตายข้าไม่ว่า ขอให้ลูกหลานเราได้อิสรภาพข้าก็พอใจแล้ว
ขอบใจมาก เวียงเรือเสือตั้ง ส่งข้าแค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ย ทำไมมีทหารมาแค่นี้วะ
พระนเรศวรรับสั่งว่าทหารแค่เนี้ยพอละท่านราชบุตร
จะบ้ากันไง ไปเลยพร้อม
เอามาเลย มันบุกมาแล้วครับ จะช้าอยู่ทำไมล่ะถล่มหินใส่พวกมันไปสิครับ ไปเรียงเรือไปดูกัน
ทุกคนฟังข้าให้ดี การรบครั้งเนี้ยอย่าให้ถึงเลือดเนื้อ จงไว้ชีวิตไทยใหญ่ทุกคนที่ปราดาบกับเจ้า แล้วจับมาเป็นเฉลยให้หมด ถ้าเข้าใจแล้วตามเข้ามา ยอมแต่โดยดีท่านเจ้า พวกท่านเสียเมืองแก่ข้าแล้ว
ข้ายอมแล้ว ฝีมือเก่งกล้าอย่างนี้ ท่านคงเป็นพระสังฆทัตใช่ไหม
ท่านเคยเห็นทหารตองอูแต่งตัวแบบนี้เหรอ
ทหารไทย นั่นท่านก็คือพระนเรศวร ดีเหมือนกัน เสียหัวให้คนอื่น ยังดีกว่าเสียให้ไอ้พวกหงสา ลงมือสิท่าน ช้าอยู่ทำไม
ท่านกล้าแข็งเมือง โดยไม่หวั่นต่อราชอาญาจากหงสาวดี ก็เพราะว่าท่านรักอิสรภาพ ข้าฆ่าคนที่มีใจเช่นเดียวกับข้าไม่ได้หรอก
นเรศวร ส่งเจ้าฟ้าเมืองคังให้ข้าเถอะ ข้าจะเอาไปถวายเสด็จพ่อเอง
เสียใจเจ้าพี่ เจ้าพี่ก็น่าจะรู้นี่ว่านี่เป็นการแข่งขันน่ะ ใครตีเมืองคังแตก ชัยชนะ ก็ควรจะอยู่ในมือของคนนั้นไม่ใช่เหรอ
เมื่อสิ้นบุเรงนองพ่อข้า ประเทศราชล้วนไม่เสื่อมคลายในความจงรักภักดีต่อข้า มีก็แต่เมืองคัง ที่ทำเป็นเฉยเมยเหมือนกับท้าทาย นเรศวร การที่เจ้าจับตัวเจ้าเมืองคังมาให้ข้าตัดหัวนั้น แสดงว่าฝีมือของเจ้านั้นเก่งกล้ามาก ข้าจึงขอมอบพานทองคำแล้วก็ทองจำหลักหนักห้าช่างนี่เป็นรางวัลแก่เจ้า
เป็นพระมหากรุณาพระเจ้าค่ะ ความจริง การรบชนะศึกครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นความเก่งกล้าของใครคนใดคนหนึ่งดอกพระเจ้าค่ะ แต่เป็นความสามารถของทหารไทยทั้งหมด ที่สามารถรบชนะศัตรูได้โดยไม่เสียเลือดเนื้อ
แต่ที่ข้าฟังมา เจ้าชนะด้วยกลยุทธ์ที่พวกเราคาดไม่ถึง
หาใช่เป็นกลยุทธ์ของข้าดอกพระเจ้าค่ะ ข้าเรียนมาจากผู้ที่สอนข้ามาอีกที
แล้วใครล่ะที่สอนเจ้า
กลยุทธ์เอาชนะด้วยการโจมตีจุดอ่อนของศัตรูนั้น ข้าเรียนมาจาก พระเจ้าบุเรงนองพระเจ้าค่ะ